สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เหรียญรุ่น เมตตามหาลาภหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ลักษณะกล่องก็ กล่องสีขาว ทึบนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้รับชมกัน หลายเนื้อนะครับ เริ่ม แรกก็เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงลงยาจีวรนะครับ มาชมหมายเลขโค้ดนะครับ จะไม่ค่อยชัดนิดนึง หมายเลขโค้ด สักครู่นะครับ 472 หมายเลขโค้ด 472 นะครับ เห็นไม่ค่อยชัดนิดนึง เหรียญต่อไปก็ เนื้ออัมปาก้า <coughs> หมายเลขโค้ด 526 เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ เหรียญสวยมากครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นร่วมสร้างศาลานะครับ วัด สมทบทุนร่วมสร้างจัดสร้างศาลา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์ มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ <coughs> นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวร หมายเลขโค้ด 8140 สวยๆนะ นี้ก็เนื้อทองแดง ผิวลุ้งลงยาจีวรนะครับ จัดสร้างทำมาได้สวยมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ รุ่นเมตตามหาลาภหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ หมายเลขโค้ด5020นะครับ สวยๆเลย <coughs> อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ล้วนนะครับ ทองทิพย์ สวยมากเลย ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดง ผิวลุ้ง สวยๆเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี้จะเป็นเนื้อทองแดง จัดสร้างมาได้สวยมากครับ เหรียญรุ่นนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ยังไม่แกะ ครับผมก็ มาให้รับชม เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ